นะมีแต่จุ่มขึ้นใหม่งามๆบาดนี้ แกงหวานแต่เด้อพี่น้องเผิงขาวนี่
นี่จ้า
พี่
เฮ้ยเนาะ
จุ่มตุปุติปิอยู่
เสือเพิ่นกระลายได้บ่ไง เสือเพิ่นเต็มอยู่
พกไป สองสามเมืองเพิ่นใหญ่มาเอาใหม่ ก็สวัสดีทักทายกันย่ำเช้าๆพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พอพี่พอน้องเสาร์วันที่16ตุลาคม2567บรรยากาศฝนกำลังหยุดเด้อพี่น้องมื้อนี้หลังจากหายไปหนึ่งมื้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเข้าป่าหาอยู่หากินหาเก็บเห็ดน้ำกันคือเก่าพี่น้อง มาหลุนกับยายเกดมื้อนี้สิได้สิมานบ่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ นี่ก็พาพี่พาน้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่าหน่อยจ้ามาหลุนน้ำกันว่าที่ใดที่มานเห็ดหยังเนาะจ้า
ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องตอนนี้ยายเกดเพิ่นเจอแล้วพี่น้องแหกแหงมานเป็นเห็ดกอพี่น้องปุ้ยดอกแม่
มันสิมานอยู่บ่มัน
เอาหลังจากหายไปหนึ่งวัน เมื่อวานนี่หยุดพักยายเกดก็ส่งของให้พี่ให้น้องนํพี่น้องเมื่อวานนี่ ส่วนผมกับเขาให้เขาสวน มื้อนี้ก็มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเขาป่าหาอยู่หากินพอพี่พอน้องคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ต้นเป็นผึ่งข้าไล่พี่น้อง
สองดอก
สองดอกคนตัว
สองดอกเนี่ยที่แรกเห็น
อีกดอกนึงเพิ่นนอนอยู่พี่น้องมึงเนี่ย
ขึ้นบ่ได้กิน
เอาหายไปมื้อนึงกลับมาสิมานเด้อพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดหยัง
เห็ดเผิงขาวจ้า
ผึ่งขาวพี่น้องดอกนี้
เฮ้ยเนาะ
บรรยากาศก็เป็นตะพอเฮ็ดปวกเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอาเสาร์นี้คือเด้อพี่น้องมื้อนี้อุ้ยดอกงามแห่งเป็นเห็ดกอ พี่ดอกหนึง เอาสองดอกเอาดอกนี้ก่อน
โอ้แม่
จุ่มขึ้นใหม่ มีฝนตกอย่างแห้งพี่น้องเมื่อวานนี่หลังจากฝนหยุดไป2-3มื้อ
เพิ่มือเดียวออกใจเนาะ
เห็ดเผิงขาวทางนี้ นี่เด้ดอกบางงามอันนี้เป็นเผิงขาวพี่น้อง หยุดไปมื้อนึงกลับมาเห็นหลายเห็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้
เป็นตะมานอยู่
ตัวนี้ยังแผ่พุ่นเนาะ
แม่นแต่
เป็นเผิงขาว ยังแกงได้อยู่ ตัวนี้เห็ดกอพี่น้องสองดอก
เขามาย่ำใดพอท่านก็เจ้าเนาะ มางวดนี่ท่านเด้อ
ฝนตกเด้เขาเจ้าว่ามา
เขาเจ้าหยากยางบ่จ้า
ตัวนี้เป็นเผิงขาว
ออกข้างทางเลยเด้อจัน อีกดอกหนึง
เขาทาเด้อพี่น้องหยุดไปมื้อหนึ่งกลับมาบัดนี้ อ่ะพี่ดอกนึง
หมูเขาเก็บเป็นหมูออกประจักเนาะ
โอ้ย
อุ้ยขา
เฮ็ดหยัง
แดงน้ำหมาก
อ๋อแดงน้ำหมาก ก็เป็นตามีเฮ็ดเกิดใหม่เรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าฝนตกหนักแห้งมื้อคืนนี่ตัวนี้เพิ่งขาว
ไม่ได้เก็บจากเถื่อได้ในนี่
โซนนี้เพิ่นสิออกทั่วล่ะเพิ่งขาวอีกจุ่มนึง
หมานแต่เห็ดเผึ่งขาวเนาะ
มันเพิ่งขาวกับเห็ดกอพี่น้องเสานี่พออีกบ่
พออีกจุ่มนึงจ้ะ
เพิ่งขาวบ่
แม่น
จุ่มยางงามตอนนี้ พากันลุ้นว่าสิได้เก็บเห็ดบดฝนเศร้าตกบ่แม่นพี่น้องเอ้ยตกลงมาอย่างหนักบาดนี้
เฮ็ด
แม่นบ่
แม่นแม่น
แนมไปขาวๆว่าแม่นเห็ดเผิ่งขาวแม่นเนาะ
สองเฮ็ด
ก็ส่งไปตะหมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
งามงาม
อู้ดอกยางงามเนาะแพ็คคูยางสวย มันแต่เผิ่งขาวเด้อพี่น้องมื้อนี้เผิ่งขาไล่กำลังมันสองดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่ให้เกดดอกนึง เผิ่งขาวจุ่มยางงาม
เผิ่งหอมคือเห็ดปวกคือพ่อแม่เดียม
หึ
เพราะว่าเขาก็ถือกินเห็ดปวกก็ดังดีอยู่บ่
ห่วย ให้พอในหน้าพอได้งัดเนี่ยขาวจุ่มงามๆ เก็บเห็ดเผิ่งนี่ละไปก่อน ตามเพิ่นเกิดเห็ดปวก มาซ่าพี่น้องเห็ดปวกปีนี้เพิ่นเกิดที่ละยอมที่ละอันนี้ก็แล้วไป
สามดอก
พออีกบ่
พออีกจ้ะ
เผิ่งขาวบ่
แม่นตุ้มุอยู่
โอ้ดอนนี่เกิดดีเผิ่งขาวมองหันดินเริ่มแห้งจนห้อยเดือเขาโกนเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝาดตกมาใหม่อีกพี่น้องฝนบัดนี้
ตกมาเมื่อคืนเนาะ
ฝนตกมาก็สิได้เก็บไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องพวกเห็ดเผิ่งเห็ดกอเห็ดดินร่วมนี่ล่ะ
เฮ็ดหยัง
เผิ่งขาวยางงาม นี่ตุปุอยู่นี่
ขาเป็นขาอีกแล้ว
ขุมหลุมอยู่งามแม่ง
เห็ดตุปุอยู่เนาะอุ้ย
เสือเพิ่นกะลายอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ยพี่น้องไปตะหมานอยู่มื้อนี้พุ่นแนมไปเป็นขาวๆอยู่พุ่นเป็นเผิ่งขาวแล้วพุ่นยายเกด ยายเกด ยายเกด มาพี่มาพี่ นั่นพี่น้องจุ่มงามๆเลยนะนี่จุ่มหนึ่งนี่ นี่เงาต้นไม้โค้งๆนี่ เผิ่งขาวมาพี่งามแห้ง พอกันบรรยากาศครึมๆมาส่งปิตามานแถพี่น้องมานี่
เพิ่นเอิ้นจนเสียงหลงเลยพี่น้อง
ข้าอยู่เพิ่นเป็นสีขาวเนี่ยเหม็นไก่
แม่นจ้ะ
แนมหาง่ายพี่น้องเผิ่งขาวถ้าเพิ่นเกิดนี่แต่จุ่มตุปุติปิอยู่ มันสีขาวกับสีแดงเนาะ
จ้า
เนื้อแนมไปแต่ไกล ขาวเปิ้นเวินอยู่เนาะ
ขาวเปิ้นเวิน
ปานตุ๊กตาพี่น้องเมืองไหนเฮ้ยงามแม่
เห็ดโคโลอยู่เนาะ
มันเผิ่งขาวเกิดดีเนาะมื้อนี้เนาะ
เกิดดียังวะ อีหยัง
แม่งข้ามกับต่อเพิ่นแย่งกันหยังบุญ แย่งกันเอายางใหม่หรือหยัง
แย่งกันเอายางใหม่ เชียว
แม่งข้ามแม่งกอก งามแม่งพี่น้อง ยังพอเฮ็ดกอบ่ทางนั้น
ก็
เอา กำลังเบิ่งแมงข้ามแมงกอกอยู่จักดอก
โอ้ออกเนาะ
จักดอก
เห็นดอกเดียว
เอ้ยเพลอเลยเนาะ
บ่เคยได้เก็บจักเถื่อใส่
พูนดอกหนึง พูนแม่นบ่พุ่น
อู้แม่น
นี่เงาใหม่พี่น้องแดงๆคือเป็นตะมานอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้
สีแดงสีขาวเนาะ ก็
ดอกยางงามตัวนี้ก็ได้
ด้วยปีก
เอา ฝากโพ่นพุ่นบ่
ทางพ้นทางพ้นอีกจ้ะ
ดอกยางงามอยู่ มัวแต่นั่งเบิ่งต่อกับแมงกอกว่าหั่น นี่เกตแน่มาเฮ็ดกอแดงเพอเวอร์พี่น้องดอกหนึงอยู่ฝากโพแน่
พี่อีกจ้ะสองพี่ นี่เห็นบ่
โอ้ยที่สองนั่นเกือบบ่ยัง
เฮ็ดคือกันเด้อ
เอา เฮ็ดคือกัน มึงแน่พี่น้องพวก
นี่จ้า โอ้
เอ้าพุ่นเด้ เอาสองบ่ใช่เกตนั่น
เอาไป สองบ่ใส่
สองเด้พุ่น
บ่แม่นใบตอง
แม่นบ่ไม่สองบ่เหลือครึ่งนึง
เออ คนเห็นตัวนี้เด้คนรับ
ตาพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังนี่โอ้บ่แม่น
ฮะย่างเขาไม้ได้ก็คือน้องมันนี่เนาะ
เดี๋ยวก็เขา
เกือบบ่เขามาตัวนี้อุ้ยแดงจึงคืงอยู่งามซ้ำพี่น้องมึงเนี่ย
เฮ้ยที่มา
เพิ่นถือฝนถือน้ำฝน
ถือ เหลื่อมพันนยัง
เหลื่อมยำหยาบเลย ดอกนี่เหลือแต่กลาง
เหลือตาขา
โคตรเนาะหอยเดือเนาะ
โอ้ยยังวะ
คือจังเขาโกนไปแล้ว
ออกฝนตกออกมาใหม่ได้นี่
ฝนตกออกมากินเห็ดใหม่จักดอก
เห็นจุ่มหนึ่งจ้ะ
เห็ดก่อเนาะ
แม่น
จุ่มกันใหม่ ฝนเริ่มตกสิมีขึ้นเรื่อยๆไปจักเห็ดเนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บแล้วไปเลยเห็นใบตองเนิ่นๆเปิดขึ้นนานดอกยางงาม
เอ้ยเนาะ โอ้ยขาเพิ่น นี่จ้ะ
เสียงรถบ่
แม่น
มันหยังจะเกตขาวๆ
แม่มากค่ะว่ามันกระดาษบ่แม่นเฮ็ดเพิงไก่
เบิ่งขาวเนาะ
แม่นจ้ะ
เอ้ยดอกเปลือเลยไก่ว่ามันกองเขาใส่แนวกิน เพิ่งขาวมีแต่ดอกงามๆพี่น้องมื้อนี้เพิ่งขาวอีกเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่งขาวเกิดดีแห่งพี่น้องมื้อนี้
เฮ้ย
ถือว่าป่ออยู่เพิ่งขาวมื้อนี้เพิ่งจุ่มนึง
แม่นจ้ะ ตัวโมอยู่
เอาแพ็คคู่เลยอยู่นี่เพิ่งขาว
มันสีแดงกับสีขาวเนาะ โอ้
ห่อลายเด้อพี่น้องเพิ่งขาวมื้อนี้ถือว่าพ่อเนาะ
จ้า
อีกจุ่มนึงเพิ่งขาว มันเพิ่งขาวกับเห็ดก่อเด้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิขึ้นใหม่เนาะ
เป็นสิขึ้นใหม่
แท้จนสิบ่ยัง เห็ดลังสำตัวนี้
จะสิบ่แม่นดอกเฮ็ดเนาะ
พออีกสองพี่น้องบ้านนี้
ห่มนี่บ่ใครเกิดเด้พ่อใหญ่
บ่ค่อยเกิดกำลังเห็นเกิดนี่
แม่น
เอาท่าอยู่พี่น้องไปตะมานอยู่มื้อนี้พ่อบ่
อุ้ยพอแล้วเนาะพี่
ใช่ล่ะ
พี่เด้
อู้ยางงาม
โอ้ย
อุ้ยอิหยังล่ะ
กินเกลือ
กวดยางมั่นใจว่ามันบ่มีเจ้าของเฝ้าเนาะ
ข่อยก็
กวดใบตองออกพ่อเจ้าของเพิ่นเต้นดงโหลดพี่น้องนี่เจ้าของเพิ่นเฝ้าอยู่ฮะเพิ่นเฮ็ดหยุดไปมื้อหนึงบ่จักเพิ่นก็เลยให้มานมื้อนี้ ถือว่าพออยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดคือกันได้นี่นั่น
จน
สองพุ่นตัวนั้น
ใส่
สองดอก
โอ้มันแฝด
บ่แฝดบ่
แบนนั่น ขาเพิ่น
พออีกบ่
ก็อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
โพนหน่อยตัวนี้เนาะ เกิดดีอยู่งามอยู่เสียแต่โดนแทะนิดนึง เป็นปกติธรรมดา
ของเห็ดก่อ
ของเห็ดก่อเพิ่นมักแท้อีหลีพี่น้องเห็ดก่อนี่ตัวนี้เป็นแดงหนาเนาะ
แม่นจ้ะ
จุ่มว่าเป็นเห็ดก่อ
นี่แตงหนาอีกดอกหนึ่งจ้ะ คุณยี่เหลี่ยมไปเอารถ
เพิ่งขาลายอีกดอกนึง
นี่ก็เห็ดได้เนาะ
เห็ดคือกันหลาแกงได้อยู่ตัวนี้เพิ่งเขาหน่อย
ย่างไปนี่แล้วหั่น
ย่างมาบ่เห็นเนาะ
แม่น
คนละมุม นะดอกงามอยู่พี่น้องเพิ่งขาลาย โดนแทะ
นี่อีกจ้ะ
คนดอกหนึ่งเกือบบ่ยังเป็นดอกเนาะ แน่ บ่คักบ่หูเด้อพี่น้องว่าเป็นเห็ด
ดำพก
อีกดอกนึง โอ้ยดอกก็เหลือ บ่ได้มาหลายเหมือแน่ๆจักดอก
แม่นจ้ะ สองจ้ะ
สองดอกบ่
สามสิจ้ะ
เอาจุ่มขึ้นไม้พี่น้องตัวนี้
นี่จ้ะ
ต้นดอกนึง
มันถือแดดมือสองมือเนาะ หลังมันแตกเลย
แดดแห้งอีหลีพี่น้องเมื่อวานเมื่อก่อน
อุ้ยพี่พ่อใหญ่
แน่ จุ่มงามอย่าง จุ่มยางงามตัวนั้น
เต็ม
เพิ่นโดนแดดพี่น้องสีเพิ่นได้เป็นอย่างซี่ อีกดอกหนึ่งยางงามอยู่ดอกนี่ อู้ยเกิดเป็นเงาเลยเนาะ
เงายังไง
มีแต่จุ่มงามพี่น้องมื้อในเพิงขาว โอ้แสดงว่าเพิงขาวนี่เกิดดีกว่าหมู่
เกิดที่ก็มึงที่เสือมันเต็มอยู่
อุ้ยเดี๋ยวมีแต่ดอกงามๆแต่จุ่มขึ้นใหม่งามๆบาดนี้ แกงหวานได้เด้อพี่น้องเพิงขาวนี่
นี่จ้า
พี่
เฮ้ยเนาะ
จุ่มตุปุติปิอยู่
เสือเพิ่นกระลายได้บ่ไงเสือเพิ่นเต็มอยู่
พกไป สองสามมื้อเพิ่นใหญ่มาเอาใหม่ เปิดออกเนี่ยก็ได้เอาภาพ อย่างงามพี่น้องเฮ็ดกอ
เกือบขึ้นบ่ได้เนาะ นี่จ้ะ
ก็ถือว่าได้อยู่ได้หมดนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ถือว่าเริ่มเห็นอยู่พี่น้องอีกจุ่มหนึงพี่น้องเพิงขาว
หมานสีขาวเนาะมันในเสือเพิ่น
ถือว่าพอดีอยู่เพิงขาวหมดนี้ เสือหลายเนาะ
เสือหลาย
อีกจุ่มหนึงพี่น้องเพิงขาว ถือว่าพอโกโมอยู่พี่น้องเพิงขาวหมดนี่นะตัวนี้แดงหนา แดงน้ำหมากก็แดงหนาแดงน้ำหมาก
แดงน้ำหมาก
ก็ถือว่าเกิดอยู่เนาะไม้ได้เคยได้เก็บมากับบ่ผาดพี่น้อง
ที่เพิ่นน้ำอ้อยเพิ่นอัน
เพิงขาว
ถือว่าเกิดดีอยู่เนาะ
เห็นถูกหมายอยู่ เป็นบ่หลายก็มีดอกสองดอกอยู่นี่ก็สองบนตัวนี้
เนี่ยที่นี่ก็
อุ้ยจูมงามแห่งพี่น้องนะ
โอ้ย เห็ดตันๆอยู่เนาะ
พ่ออีกบ่ทั้งนั้น
จ้ะ
เพิ่งขาวเนาะ
แม่น
อุ้ยดอกยางงามตอนนั้นเพอเวอร์อยู่พี่น้องพุ่นตราบใดที่ฝนยังตกก็สิได้เก็บเรื่อยๆล่ะพี่น้อง มันก็สิเกิดไปเรื่อยๆอาจสิบ่หลายคือต้นฤดูกาลแต่ก็ถือว่ามีอยู่เนาะอุ้ยได้บ่ล่ะ
จ้า ได้
แท้ขนาด เอ้าเกิดบ่หลายก็สุดยอดอยู่เด้อพี่น้องล้นตาแล้วพุ่น หลักๆเพิ่งขาวเนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
เพิ่งขาวกับเพชรกอล่ะพี่น้องที่ใดอันนี้เห็ดแดงล้างซ้ำแต่เพิ่นเป็นอีกสีหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกยางงามพี่น้องดอกนี้ เฮ้ยเห็ดกออีกเนาะ
เฮ็ดกออีกจ้ะ
เมืองในพี่น้องถ้าบ่โดนแท้ยางงามเลยเด่นถือว่าหมานสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้
เอาเฮ็ดลังซ้ำอีกดอกหนึ่งจ้า อีกดอกหนึ่งด้วยจ้ะ เฮ็ดลังซ้ำอีกดอกหนึ่งจ้า
แดงล้างซ้ำตัวนี้ อีกสองดอกพี่น้องโฮมนี่
นี่จ้ะ
พออีกบ่
พออีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ไปไม้ใดก็พอได้อยู่ ตอนนี้เต็มตายายเกตแล้วพี่น้องพุ่น จุ่มงามๆปอด
มาไม้นี่มีแต่จุ่มเนาะ
พออีกบ่
พออีกจุ่มจ้ะ
เอาทาเด้อพี่น้องไม้นี่ ลักษณะอากาศจังสีเพิ่นก็สิเกิดเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ดอกยางสวยเลย โอ้ยเบิ่งในพี่น้องแต่ละดอก เฮ็ดกอบ่ยายเกตพุ่น
เฮ็ดกอ
นี่ก็แม่นได้นี่
เต้
นี่ย่างกายไปนี่ นี่นี่เห็นบ่ นั่นเด้
ไปแนมบุญ
พุ่นยายเกตเล่งไปพุ่นพี่น้อง เป็นแดงๆอยู่พุ่น
เล่งใจมองงาม
เกือบกลาย
เกือบจังได้ข่อยจนกายพอแห้ง
แจ็คดอกทางนั้น
สองจ้ะ
สองเนาะ
แม่น
เอ้ยดอกงามๆเลยเนาะ บ่มีรอยแท้เลยตัวนี้
มีน้อยหนึ่ง
สองจุ่มยางสวยเลยพี่น้องนี่
ข่อยก็แนมเห็นตัวผีแล้วก่อน
คนแนมเห็นสองดอกยางรูๆเลยเหมือนกลายมาดอกหนึ่ง
อุ้ยเนาะ
ก็ถือว่ามันสุดยอดอยู่พี่น้องหนึ่ง
บุ้ย
ยางงามคือกัน
งาม
ยางสวยอยู่
โอ้ยมื้อนี้หลักๆก็สีแดงสีขาวเนาะปื้ยขา
มาเน็ตกอกับเผิงขาวพี่น้องหลักๆมื้อนี้เขาทาอยู่เผิงขาวบ่บัดนี้
เอา
เอาเผิงขาวก็เกิดตินี่นี่
นั่นสิล่ะเรากำลังเคยเห็นนี่
ปกติมากเคยได้แต่เฮ็ดกอนี่นี่
แม่นจ้ะ
รอบนี้มีฮอดเผิงขาวบัดนี้ การหากะเลาะตามไม้ตามพรมที่เคยได้เคยหมานเด้อพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดอยู่มื้อนี้ เข้าไม้ได้พรมได้ก็ถือว่าได้อยู่ มีบ่66เฮ็ดบวกหยังล่ะนี่
เฮ็ดปวกน้ำแกงนั่นล่ะ
แม่นบ่
แม่นจ้ะพี่
ดอกหนึ่ง
เอ้าคือบ่เป็นหมู่คือเพิ่น
เพิ่งหลังแตกบ่
แม่นผึ่งแดงหลังแตกจ้ะ
เกิดปันหัวเดือนหกบาดนี่
ปกติเห็ดตัวนี้ออกมันจะเกิดหลายเห็ดเป็น
สะออดกระตายายเกตพี่น้องเต็มมีแต่สีแดงหมดเลย
เห็ดอันนี้
มันเอามาตาเดียวมาอันเนาะ
โอ้ว่าเพิ่นบ่มีหลาเลยเอามาตาเดียว
แดงหนาคนอยู่กลางแจง
เอา
โดนแดดจนดอกแตกเนาะตัวนี้เฮ็ดลังซ้ำ
จ้ะ
ปานเฮ็ดลังแหลเนาะ
แม่นจ้ะ
พ่อพ่อยายเกต
พ่อใหญ่เหลี่ยมมาเด้อ
เฮ็ดหยังเฮ็ดกอ
โอ้ยเห็ดกอจ้า
อย่างงามพี่น้องสองดอก เอากระตามาหน่วยเดียวเต็มเลยพี่น้องตอนนี้ ยายเกตเก็บใส่ถุงมาเลย
นี่จ้ะ เดี๋ยวค่อยไปเลี้ยงใส่ตาใหม่เนาะ
ฝนตกเลยหอนอบเบาปานหัวเดินหกเนาะ เฮ็ดหยังเอ้ยสิเกิดพี่น้องเอ้ย อากาศเอาคือหัวเดือนหกตอนนี้คือต้นฤดูกาล ฮะพี่น้องหล่นกระตาว่าสิหาใส่ถุงอีกจักถุงบ่ได้น้อยยายเกต
เมื่อไรจ้ะข่อยก็ได้อยู่เด้อเห็ดปวก
วิญญาณเฮ็ดปวก <laughs> ฮะกะมันอยู่พี่น้องมื้อนี้หลักๆก็สิเป็นมันเห็ดกอกับเห็ดผึ่งขาว ยอดได้ยอดมันเต็มกระตาอยู่พี่น้องเอามาตาหนึ่งก็เต็มตาหนึ่งอยู่
สุดยอดเลยจ้า
ว่าสิหาใส่ถุงให้ได้อีกจักถุงหนึ่งบ่มีพี่น้อง คือสิแม่นเบิดหมานล่ะคือตาเดียวก็ถือว่าสุดยอดอยู่ได้พุ่น
สุดยอดแล้วเนาะ
ข้างล่างก็สิเป็นพวกผึ่งขาวเนาะ
แม่นจ้าสีขาวเผิงขาลายเขาได้บ่หลายเนาะ
ผึ่งขาว ผึ่งขาลายนี่ได้บ่หลายปานใดส่วนมากสิเป็นผึ่งขาวกับเห็ดกอล่ะพี่น้องที่ใด เอาหายไปมื้อหนึ่งพี่น้องหยุดพัก ยายเกต ส่งของให้พี่ให้น้องเมื่อวานนี่ ส่วนผมกับเขาให้เขาสวนเมื่อวาน ถือว่าพักผ่อนบ่ได้พักดอกละพี่น้อง
ผักเขาปลาซื้อ
พักเขาป่าพักจากการเขาป่าซื่อๆอยู่บ้านกับประกอบภารกิจคือเก่าล่ะพี่น้อง ฮะยอดได้ยอดหมานเสาร์วันที่16ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง
พี่น้องก็ให้มันคือกัน
FC พี่น้องก็สิหมานคือกันเด้อบายบายนี่ ส่วนคนส่องป่าก็ยายเกตหมานเฮ็ดหล่นกระตาอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจ <coughs> คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องนี่ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่นี่นะก็ได้เนาะ
ข่อยจนเอามาตาเดียวข่อยบ่คิดว่าข่อยสิหมานปานนี้
ก็ยังถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เขาทุกคมกะ ได้ทุกคมอยู่เนาะ
จ้าเขาทุกโฮมได้โฮมละ2-3ดอกเนาะ
แต่ว่าบ่หลายพี่น้องได้โฮมละดอก 2-3 ดอกโฮมกันเติมกันไปมากก็เต็มกระตาจนได้ ฮะถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องก็คอยลุ้นนำกันมื้ออื่นลุ้นว่าสิได้สิหมานเฮ็ดหยังพี่น้อง คาดว่าก็สิพอได้อยู่ดอกเนาะ
พอได้อยู่จ้าพอได้เล่มอยู่
แต่อาจสิบ่หลายคือต้นฤดูกาลปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันเดือน
ตุลา
กลางเดือนตุลาแหละพี่น้อง
มื้อนี้ได้มื้ออื่น ค่อยสิรู้
ใกล้ออกพรรษาเนาะ
จ้า
บ่แม่นออกพรรษาบ่มื้อ
มื้ออื่นออกพรรษาจ้า
ออกพรรษาเพิ่นมาเกิดได้เฮ็ดปวก
นี่ละ ตอนนี้เพิ่นให้ได้แม่โปก่อน
ก็คอยรอลุ้นล่ะพี่น้องมื้ออื่นออกพรรษาเพิ่นเคยเกิดเฮ็ดปวก ลุ้นว่ามื้ออื่นสิพ้อบ่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมพี่น้องมื้ออื่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ